วันที่ 10 มกราคม ปี 2023 กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์กรีก สมเด็จพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ได้สวรรคตที่เมืองเอเธนประเทศกรีซในอายุ 82 พรรษา ท่านเกิดในยุคใกล้ปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคสมัยที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นับครั้งได้ในชีวิตหนีจากกรีซแล้วกลับมา ในวัยหนุ่มได้รับเหรียญทองโอลิมปิกเกม กลายเป็นขวัญใจของสาวๆ แต่ในวัยสูงอายุได้รับหัวใจจากประชากรชาวกรีซล่อนเล่มา 46 ปี ถูกขนานนามว่ากษัตริย์ผู้น่าสงสาร สมเด็จพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 เคยประสบปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังม่านเศรษฐี วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับราชวงศ์กรีซคนสุดท้าย สมเด็จพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ข่าวการจากไปของพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ได้ถูกปล่อยออกมา รัฐบาลกรีซหัวหน้าพรรคการเมืองทุกๆพรรค คณะกรรมการโอลิมปิกสากล พร้อมกับราชสำนักของแต่ละประเทศในยุโรปร่วมไว้อาลัย ญาติพี่น้องของพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ค่อยๆทยอยกลับมาร่วมงาน ครั้งสุดท้ายของพิธี ในวันที่ 16 มกราคม ปี 2023 พิธีจัดงานของพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ได้ถูกจัดในโบสถ์ของรัฐเอเธน ในงานพิธีภรรยาของเขาก่อนราชินีกรีซ เจ้าหญิงเดนมาร์กและแอนนี่มาเรีย ได้ถือธงชาติกรีซ ลูกๆของพวกเขา เจ้าชายบาร์โลสและเจ้าชายนิโคลัสคอยอยู่เคียงข้างพระมารดา ก่อนจะเข้าร่วมพิธีราชสำนักในยุโรป รวมทั้งราชวงศ์อังกฤษ เจ้าหญิงแอนนา ในงานพิธีรู้สึกโศกเศร้าและเสียใจ สายตาที่มองเพื่อไว้อาลัยสำหรับคนที่จากไป มีคนได้ทายว่าพิธีการในครั้งนี้เหมือนกับเหตุการณ์บิดาของเธอ เจ้าชายฟิลิปเดยุคแห่งเอดินบะระ ที่มาจากราชวงศ์กรีซเช่นกัน ดังนั้นเธอและพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 เป็นพี่น้องที่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด องค์หญิงแอนนาเคยอยู่ในงานอภิเษกสมรสของพระเจ้าคอนสแตนติน ในตำแหน่งเพื่อนเจ้าสาว ในงานพิธีมีพี่สาวของพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 สมเด็จพระราชินีโซเฟียแห่งสเปน ในตอนที่พระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ประชวรเดินทางมาถึงประเทศกรีซ หลังจากนั้นก็มาจัดงานพิธีให้น้องชายด้วยตนเอง พร้อมกับสามี อดีตกษัตริย์สมเด็จพระราชาธิบดีจวน กาโลสที่ 1 แห่งสเปน มาร่วมงานพิธีการจากไปของน้องชายแท้ๆของตน ในพิธีทำให้พระราชินีโซเฟียรู้สึกห่อเหี่ยว สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ 6 แห่งสเปน กษัตริย์องค์ปัจจุบัน และสมเด็จพระราชินีเลติเซียแห่งสเปน ได้เข้าร่วมพิธีด้วย ตั้งแต่จวนกาโลสทำการคอร์รัปชันแอบมีลูกข่าวฉาว จนถูกเนรเทศไปต่างประเทศ ความสัมพันธ์พ่อลูกเต็มไปด้วยความตึงเครียด จนกระทั่งกรกฎาคมปี 2022 สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งอังกฤษได้เข้าร่วมพิธี ไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าและท่าทาง แต่ความเจ็บปวดคนที่รักได้ลาโลกไป เจ้าชายฟิลิปเดยุคแห่งเอดินบะระได้เข้ามากอดพ่อของตน หลังจากข่าวฉาวที่ออกมานี่เป็นครั้งแรกต่อหน้าสื่อ ที่ได้เข้าร่วมงานพิธีพร้อมกัน และมีกษัตริย์แห่งสวีเดน สมเด็จพระเจ้าคาร์ไลที่ 16 สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน เจ้าชายอัลเบิร์ตที่ 2 แห่งโมนาโก สมเด็จพระราชินีนาถมาเกรเธอที่ 2 แห่งเดนมาร์ก พร้อมบุตรชายเจ้าชายเฟเดริกมากุฎราชกุมารแห่งเดนมาร์ก นอกจากนั้น ราชรัฐลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ เบลเยียม เซอร์เบีย โรมาเนีย บัลแกเรีย ตัวแทนในราชสำนักต่างๆ ราชวงศ์ยุโรปล้วนมาครบทุกราชวงศ์ เช้าตรู่วันที่ 16 หีบของพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ย้ายเข้าไปในโบสถ์ เปิดให้เข้าไปแสดงความเคารพ ประชากรชาวกรีซได้เริ่มต่อแถวตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ถือดอกไม้พันด้วยธงชาติ พร้อมกับถือธงของราชสำนัก เพื่อเป็นการจากลาของกษัตริย์องค์สุดท้าย จนกระทั่งหมดเวลา ประชากรจำนวนมากก็ยังต่อแถว ท้ายที่สุดจำเป็นต้องยื้อเวลาออกไป พิธีการนี้ยิ่งใหญ่อลังการ จนไม่เหมือนพิธีฌาปนกิจ นายกรัฐมนตรีกรีซนายมิโตโซมาคิส ได้แถลงว่าสมเด็จพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 คือ ได้ใช้สถานะบุคคลธรรมดา ในโลงฝังเพื่อลดฐานันดรศักดิ์ในราชวงศ์ ถูกมวลชนลงคะแนนเสียงว่า ล้มล้างกระบอบกษัตริย์ พระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 คือ เป็นบุคคลที่ถูกถกเถียง ในอดีตเมื่อ 27 ปีก่อน ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นนิทานในวัยเด็ก ชีวิตหลังจากนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก วันที่ 2 มิถุนายน ปี 1940 พระเจ้าคอนสแตนตินที่ 2 ประสูติแล้ว กษัตริย์ในยุคนั้นคือพี่ชายของพ่อ เขายังมีพี่สาวอีกหนึ่งคน สมเด็จพระราชินีโซเฟียแห่งสเปน เพราะว่ากษัตริย์ไม่มีลูก ดังนั้นในประเทศกรีซ ผู้ชายจะได้เป็นตำแหน่งครองบัลลังก์ ดังนั้นตั้งแต่เขาลืมตาขึ้นมาดูโลก ก็กลายเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปในยุคที่ 2 ภูเขาลูกาวิส เมืองหลวงของกรีซเอเธน ได้จุดประทัด 101 ดอก ถึงแม้จะเกิดในฐานะที่สูงส่ง แต่คอนสแตนตินในวัยเด็กไม่มีความมั่นคง ในตอนที่เขาได้กำเนิดพรรคนาซีได้เข้ามาบุกรุก ราชอาณาจักรกรีซ สำนักราชวงศ์หนีไปอยู่ที่ต่างประเทศ เขาและครอบครัวพลิกผันไปอยู่ที่อียิปต์และแอฟริกาใต้ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ตามสถานการณ์ในกรีซ ประสบการณ์อันย่ำแย่ จนกระทั่งถึงปี 1946 หลังจากจบสงครามในอายุ 6 ขวบ กับครอบครัวของเขาได้กลับมาที่กรีซ ในปีที่ 2 ลุงของเขาได้เสียชีวิต พ่อได้รับตำแหน่งเป็นกษัตริย์ เขาได้ฐานะเป็นราชทายาท เขาเพียงแค่คิดว่าตนเองได้ผ่านพ้นวิกฤตในวัยเด็ก ความเจ็บปวดนั้นค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีใครคาดคิดชีวิตของเขาทั้งชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ในวัยหนุ่มของคอนสแตนติน เขาได้รับการศึกษาขั้นสูงสุดของประเทศกรีซ เตรียมพร้อมในการขึ้นครองราชย์ ปีนั้นอายุ 15 ปี เขาได้เข้าไปในโรงเรียนเตรียมทหาร ศึกษาเล่าเรียนที่ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษกองกำลังนาโต้ในเยอรมนี และมหาวิทยาลัยโซกาฟูในแทน กษัตริย์รูปงาม ไม่ว่าจะเป็นคะแนนดีเด่น หรือสิ่งที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจก็คือพรสวรรค์การกีฬา เขาเป็นนักว่ายน้ำมือหนึ่ง คาราเต้สายดำ กีฬาสควอช นักกีฬากรีฑา และนักแข่งม้ามืออาชีพ ในปี 1958 พ่อของเขาให้เรือใบหนึ่งลำเป็นของขวัญวันคริสต์มาส เขาจึงได้เริ่มศึกษาเกี่ยวกับกีฬาเรือใบ ในระยะเวลา 2 ปีถัดมา คอนสแตนตินในอายุ 20 ปี ได้เข้าร่วมการแข่งขัน โอลิมปิกฤดูร้อนปี 1960 ตำแหน่งนายท้ายเรือของกรีซ นำพาทีมกรีซรับรางวัลเหรียญทองของโอลิมปิกเกม เป็นครั้งแรกในศตวรรษที่ผ่านมา เป็นทั้งเจ้าชายและเป็นทั้งผู้ชนะในกีฬาโอลิมปิก ในตอนนั้นคอนสแตนตินได้รับการยอมรับจากผู้คนมากมาย หญิงสาวมากมายต่างตกหลุมรัก แต่คอนสแตนตินมีผู้หญิงที่ชอบอยู่ในใจ ตอนที่คอนสแตนตินอายุ 19 ปี เขาได้เข้าเยี่ยมราชวงศ์เดนมาร์กพร้อมบิดา ในปีนั้นราชวงศ์เดนมาร์กมีเจ้าหญิง3พระองค์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง คนโตชื่อมาร์กาเร็ตอายุ 19 ปี คนที่2ชื่อเบเนดิกต์อายุ 15 ปี คนสุดท้ายชื่ออันเนอร์มารี ถึงแม้เธอจะมีอายุเพียง 13 ปี แต่มีใบหน้าที่งดงาม เป้าหมายการเข้าเฝ้าในครั้งนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อของตน หรือว่าจะเป็นราชวงศ์เดนมาร์กก็อยากให้คอนสแตนตินและเจ้าหญิงเบเนดิกต์มั่นหมายกัน เพื่องานพิธีในอนาคตทว่าเจ้าหญิงเบเนดิกต์มีเจ้าชายคนรักอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ได้บอกกับทุกคน ในตอนนั้นคอนสแตนตินได้เห็นเจ้าหญิงสามก็ตกหลุมรักเธอ อันนามาเรียที่อายุยังน้อย เธอก็มีความสนใจในเจ้าชายรูปหล่อ ทั้งคู่เป็นรักแรกพบ ไม่นานทั้งสองก็แอบติดต่อกัน ในสายตาของราชสำนักเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับความรัก ในปีนั้นคอนสแตนตินนำทีมกรีซไปประเทศนอร์เวย์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบ ในตอนนั้นอันนามาเรียก็ได้เที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวที่นอร์เวย์ คู่รักในวัยเด็กยังมิได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ ทั้งคู่อยากแต่งงานกัน ความรักที่มอบให้กันและกันทำให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายต่างเห็นใจ ราชวงศ์ได้ยอมรับเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ แต่มีเงื่อนไขให้อันนามาเรียศึกษาจบก่อน แล้วค่อยจัดงานอภิเษกสมรสในเดือนมีนาคมปี 1964 บิดาของคอนสแตนตินได้เสียชีวิต กษัตริย์องค์ต่อไปของกรีซจะเป็นใครไปไม่ได้ เจ้าชายที่มีอายุน้อยในทวีปยุโรปก่อนที่จะได้ครองราชย์ก็ได้ความยอมรับจากประชาชน วันที่ 30 สิงหาคม อันนามาเรียอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ วันที่ 18 กันยายน ปี 1964 อันนามาเรียและคอนสแตนตินได้จัดงานพิธีอภิเษกสมรส กลายเป็นหนึ่งใน3คนที่แต่งงานเป็นคนแรก ถ้าเป็นเรื่องราวในนิยายก็คือ ถึงจุดจบของฉากละครสุดท้ายแล้ว เจ้าชายได้ผ่านพ้นวัยเด็กที่แสนเจ็บปวด กลายเป็นเจ้าชายรูปงาม ได้รับเหรียญทองโอลิมปิกเกม ถูกจับตามองจากทั่วโลก และกลายเป็นกษัตริย์ตั้งแต่อายุยังน้อย ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงแสนสวย จากนี้เป็นต้นไปจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปตลอดกาล แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงช่างแสนเจ็บปวด สามีภรรยาที่อายุยังน้อย กลายเป็นพระราชาและพระราชินี สำหรับด้านการปกครองแก้ไขปัญหาเป็นอย่างดี ในตอนแรกได้รับการสนับสนุน แต่กลุ่มอนุรักษ์นิยมของกรีซมีข้อขัดแย้งต่อตนเป็นอย่างมาก แต่คอนสแตนตินไม่ยอมรับการครอบงำแบบดั้งเดิม บุคคลที่เคยได้รับการเกณฑ์ทหารอย่างเขา หวังว่าไม่สามารถควบคุมการทหาร มีอำนาจในการตัดสินใจ ทำให้เกิดการโต้แย้งกันอย่างรุนแรง วันที่ 21 เมษายน ปี 1967 คอนสแตนตินได้ราชาอภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ในระยะเวลา 3 ปี การทหารของกรีซมีรัฐประหาร ก่อให้เกิดรัฐบาลทหาร ในตอนนั้นคอนสแตนตินมีอายุเพียง 27 ปี ถึงแม้นายกรัฐมนตรีมีความปรารถนาให้เขาต่อต้านรัฐประหาร แต่การเผชิญหน้าจู่โจมกับทหารของพระราชวัง คอนสแตนตินก็เลือกประนีประนอม หลีกเลี่ยงป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้น แถลงการเกี่ยวกับความโหดของรัฐประหาร เกี่ยวกับถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ในความคิดเห็นของชาวกรีซเห็นตรงกันว่านี่คือจุดด่างพร้อยของเขา 6 เดือนที่ผ่านมา คอนสแตนตินวางแผนที่จะหากำลังต่อต้านกับรัฐประหาร การลงมือในครั้งนี้แทบจะไม่ประสบผลสำเร็จ การต่อต้านของคอนสแตนติน แผนการแรกก็ถูกฝั่งรัฐบาลรับรู้ พวกเขาแทบไม่ลงแรงอะไรจึงระงับได้ ถึงแม้จะมีคนจะให้คำแนะนำ รอให้วันนั้นมาถึงค่อยเริ่มการต่อต้าน แต่เขากังวล การต่อสู้ภายในอาจจะส่งผลกระทบต่อประชากรชาวกรีซ ในปีนั้นสมเด็จพระเจ้าคอนสแตนตินที่2ได้ขับเครื่องบินด้วยตนเองพร้อมกับคนในครอบครัวออกจากประเทศ ตอนลงสู่ภาคพื้นดิน เชื้อเพลิงได้หืดหายจนหมด หลายปีถัดมาเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ในตอนนั้นผมได้ควักเงินตนเอง 300 ดอลลาร์ ประมาณ 1,500 บาทไทย เพื่อเติมน้ำมันเครื่องบิน พี่เขยของผมให้นำชุดมาเป็นของขวัญ ช่วงเวลาในตอนนั้นพระเจ้าคอนสแตนตินที่2ได้กล่าวว่า ช่วงที่มืดมนที่สุดในชีวิต กษัตริย์ได้ออกจากอาณาจักรกรีซทำให้ระบอบรัฐธรรมนูญของกรีซมีความสั่นคลอน ปี 1973 ทหารได้เข้ามาคุมอำนาจ ประกาศยกเลิกกฎหมายรัฐธรรมนูญ อันนามาเรียในวัย 21 ปี และคอนสแตนตินได้เดินทางออกราชอาณาจักรใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกับแบบก่อน เธอเป็นนางฟ้าของยุโรปเจ้าหญิงที่สวยงาม กลายเป็นราชินีที่มีคนเคารพรัก และกลับมาเป็นบุคคลที่ถูกเนรเทศ จำเป็นต้องร่อนเร่ ในราชวงศ์ของยุโรปไม่มีที่พักแน่นอน ใช้ระยะเวลา 3 ปี เจ้าหญิงสาวแห่งเดนมาร์ก พี่สาวคนโตได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ กลายเป็นกษัตริย์ พี่สาวคนที่สองได้พบรักกับเจ้าชาย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่อันนามาเรียจำเป็นต้องตามพระเจ้าคอนสแตนตินที่สองหาที่พึ่งในทั่วราชวงศ์ยุโรป จากอิตาลีมาอังกฤษระหว่างการเดินทาง ได้พรากลูกน้อยของตน เรื่องราวหลังจากนั้นชีวิตที่ถูกเนรเทศ เธอและคอนสแตนตินคอยสนับสนุนไม่เคยมีคำพูดบั่นทอนจิตใจ เดือนกรกฎาคมปี 1974 ฝ่ายทหารของตุรกีลุกล้ำอาณาเขตสาธารณรัฐไซปรัสทำให้การปกครองของทหารได้รับการพ่ายแพ้ในปีเดียวกันเดือนพฤศจิกายน ผู้นำหัวหน้าพรรคกรีซในรัฐสภาได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ผู้รับผิดชอบคาราเมนลิสแถลงเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม จัดการเลือกตั้งให้ข้อสรุปว่ากรีซจะใช้ระบบรัฐธรรมนูญตามเดิมหรือจะเป็นเปลี่ยนสาธารณรัฐผลคะแนนออกมาคือส่วนมากสนับสนุนระบบสาธารณรัฐในตอนนั้นพระเจ้าคอนสแตนตินที่2กลับมาที่กรีซรับความเคารพและกลับมาดำรงตำแหน่งกษัตริย์หลังจากนั้นเขาก็ได้ลงในนิตยสารธรรม ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าประชาชนชาวกรีซตัดสินใจใช้ระบบสาธารณรัฐพวกเขามีสิทธิ์ได้รับในสิ่งที่พวกเขาต้องการเพื่อความสงบสุขของประชากร ครอบครัวของสแตนตินได้ย้ายไปประเทศอังกฤษในปี 1974 เนื่องจากกษัตริย์แห่งราชวงศ์อังกฤษสมเด็จพระราชาธิบดีชาลที่ 3 เป็นญาติพี่น้องดังนั้นคอนสแตนตินในระหว่างที่พักอยู่ที่อังกฤษที่มีความสัมพันธ์อันแนบแน่นเขายังเป็นอาจารย์ของเจ้าชายวิลเลียมในตอนนั้นคอนสแตนตินวางแผนที่จะกลับไปเมืองกรีซแต่ถูกให้คำแนะนำระหว่างทางที่จะกลับไปบ้านเกิดพระเจ้าคอนสแตนตินที่2ไม่เคยได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นในปี 1973 ถูกเรือลาดตระเวนหรือเรือพิฆาตเนรเทศออกจากน่านน้ำทะเลของกรีซและในปี 1981 ไม่รู้ว่าเขารับข่าวสารจากที่ใด กลับมาร่วมพิธีฌาปนกิจของพระบิดาแต่ตอนนั้นรัฐบาลให้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงในการไว้อาลัยทำให้พระเจ้าคอนสแตนตินที่2ในตอนนั้นรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากถึงแม้จะเป็นแบบนี้คอนสแตนตินก็ยังรักในบ้านเกิดเคยมีคนวิจารณ์เกี่ยวกับการจัดเตรียมงานล่าช้าโอลิมปิกในประเทศกรีซพระเจ้าคอนสแตนตินที่2ไม่รีรอลุกขึ้นมาสู้และปกป้องประเทศชาติพวกเราเป็นเพียงประเทศเล็กๆตอนนี้กำลังดำเนินโครงการยิ่งใหญ่อลังการ การวิจารณ์ทีมงานโอลิมปิกเป็นเพียงแค่ต้องการให้พวกเขาเสียขวัญกำลังใจตอนนี้ในโลกความเป็นจริงผู้คนที่ตำหนิติเตียงเป็นผลดีต่อตัวพวกเราเพราะว่าทั่วโลกได้มองเห็นแล้วการเตรียมงานของพวกเราเต็มไปด้วยความใส่ใจในช่วงชีวิต 10 ปีวาระสุดท้ายคอนสแตนตินกลับไปที่กรีซบ้านเกิดของตนรับลมทะเลจากกรีซเห็นภูเขาของกรีซและได้พบปะประชาชนชาวกรีซ คอนสแตนตินกล่าวว่าเราไม่สนว่าเราเป็นผู้นำกษัตริย์แห่งกรีซหรือบุคคลธรรมดาสำหรับเราไม่สำคัญเราแค่อยากอยู่กับคนชาวกรีซและอยู่ในประเทศของเราประโยคนี้ทำให้ผู้คนต่างรับรู้ถึงความรู้สึกของคอนสแตนตินที่มีต่อชาวกรีซสำหรับคอนสแตนตินแล้วเขาเคยคิดที่อยากจะเป็นราชาที่เฉลียวฉลาดเพื่อนำชาวกรีซให้มีอนาคตสดใส แต่ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาพอจะทำได้ก็คือ จับมือภรรยาสุดที่รัก ข้ามผ่านเวลาอันลำบาก ในที่สุดก็ได้กลับมาบ้านเกิด ความรักและมีคนรักคอยอยู่เคียงข้าง ต่อจากนี้ไปก็จากไปได้อย่างหมดห่วง ในพิธีฌาปนกิจ อันนามาเรียได้สวมเครื่องประดับ ไม้กางเขนที่เคยให้ไว้ในงานแต่งงาน พร้อมกับช่อดอกไม้ที่เคยใช้ในงานแต่งงานในตอนนั้น เพื่อสลัดชื่อเสียงอันดีงามไว้ ชั่วชีวิตนี้รักเธอเพียงคนเดียว อันนามาเรีย เป็นไงบ้างครับ เรื่องราวในวันนี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้ว พวกคุณมีความรู้สึกยังไงกับกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์กรีซบ้างครับ ถ้ามีข้อคิดเห็นสามารถมาร่วมพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด พอที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ